แต่ละวันผ่านไปผ่านไป ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันที่จะอยู่ที่นี่ นะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลูกหลานใครมีปัญหาอะไรก็ถามได้ ในแง่ของการปฏิบัติ ปัญหาก็มีอยู่ว่าทำไมเราต้องมาปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมเราก็ไม่สามารถจะรู้ความจริงของชีวิตเราได้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้เรื่องตัวเราตัวของพระองค์นั่นแหละ แล้วก็เอามาสอนพวกเราก็สอนเรื่องที่อยู่ในตัวเราทั้งสิ้นนะ คืออะไรที่ตัวเรานี้ก็คือภาษาพระเรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือตัวรูปเนี่ยที่เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยเรียกว่ารูป ส่วนเวทนาความรู้สึกว่า เจ็บว่าปวด ว่าสุขว่าหนาวว่าร้อนอันนั้นไม่สามารถจะจับได้ปวดหัวเข่าไม่สามารถจะจับออกมาได้ว่านี้ปวดหัวเข่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่านาม นะ มีรูปก็จะมีสิ่งมาอาศัยอยู่สี่อย่างคือเวทนา เวทนาก็เรื่องสุขเรื่องทุกข์สัญญาก็ความจำได้หมายรู้นะสังขารก็คือการปรุงแต่งนึกคิดต่างๆเนี่ยเรียกว่าสังขาร วิญญาณก็การรู้แจ้งอย่างเดี๋ยวนี้เราเห็นเนี่ยเรียกว่าจักขุวิญญาณ นะมันก็จะมีตัวเชื่อมนะวิญญาณตัวนี้มันจะคุมหมดทั้งตัวเราทั้งเนี่ยจับอย่างนี้รู้สึกเนี่ยก็วิญญาณก็อยู่ตรงนี้ รู้จักเจ็บรู้จักปวดรู้จักอะไรเนี่ยวิญญาณตัวนี้จะคุมหมดนะ เมื่อเราเกิดมานี่ก็จะมีสิ่งห้าอย่างเนี่ยอันดับแรกก็คือมีรูป แล้วก็ต่อมาก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็อาศัยรูปอยู่ เมื่อสิ่งเหล่านี้สมบูรณ์อย่างพวกเราเดี๋ยวนี้มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสมบูรณ์กันหมดเรียกว่าคนเป็น ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไหร่ นามก็จะไม่มีนะเวทนาจับไปเผาเขาก็ไม่เดือดร้อนเห็นไหม จับใส่โลงก็ไม่เดือดร้อนไม่ลุกมา เรียกว่าเวทนามันดับหมดเหลือแต่รูป รูปก็ทิ้งไว้ก็เป็นดินน้ำลมไฟ ดินกับน้ำนี่จะคงอยู่พอเวลาตายเนี่ย ไฟ กับลมไปก่อน เหลือแต่ธาตุดินกับธาตุน้ำธาตุน้ำมันไม่ได้หมุนเวียนมันก็อืดขึ้นอืดขึ้นอย่างพวกเราตายเนี่ยไม่เกิน3 วันจำไม่ได้ แก้มนี่บานเป็นกะโล่เลย นะไม่เชื่อลองดูก็ได้ <laughs> นี่เขาเรียกว่า เราเกิดมาพระพุทธเจ้าท่านสอนนะเกิดมาทุกภพทุกชาติก็มาหลง ขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเรา เห็นไหมที่ไปพระนิพพานไม่ได้ไปไหนไม่ได้ก็เพราะขันธ์ห้าเนี่ย ที่เรายึดมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นเรา รูปคือตัวเราเนี่ยก็เป็นเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นเราไปหมด เพราะนั้นขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวบังธรรม คำว่าบังธรรมก็คือธรรมมันอยู่ในขันธ์ห้านั่นแหละแต่เราไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราก็เลยหลงขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเรา นะ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็สอนให้เราเข้าใจทุกแง่ทุกมุม ผมเนี่ยเราก็ว่าผมเรา สิ่งที่เราหลงที่สุดก็คือ ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย เวลาบวชพระท่านก็จะสอนกรรมฐานห้านี้ก่อน นะ เกสาผมโลมาขนนขาเล็บดันตาฟันตะโจหนัง อันนี้เรียกว่าว่าตามปฏิโลมอนุโลม อนุโลมนะปฏิโลมก็ย้อนเข้าขึ้นมา ตะโจหนังมังสังเนื้อ เกสาโลมานะขาดันตาตะโจตะโจดันตานะขาโลมาเกสาเนี่ยเรียกว่าทวน ไม่ได้เรียนมากมายนะพระเราที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็สำเร็จตรง สำเร็จตรงที่ว่ารู้แจ้งขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเรา ที่แท้มันไม่ได้เป็นเราสักอย่างผมพระองค์สอนให้เรา เวลาบวชเป็นพระเนี่ยก็ให้เป็น ที่อยู่ของจิต เขาเรียกว่ากรรมฐานแปลว่าที่ตั้งของการงานของจิต คำว่าการงานของจิตเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันก็จะอยู่กับอารมณ์ มันไม่อยู่เป็นปกติสุขนะจิตเราเนี่ยจะแสวงหาอารมณ์เด็กก็คิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคต ทั้งวันไม่มีหยุด เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึกจิตให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน วิธีปฏิบัติก็คือ นะสมมติว่าเราชอบเรื่องผมก็เอาผมเนี่ยมาบริกรรม เกสาผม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  ไม่ให้จิตไปไหนเลยเห็นไหม พอจิตอยู่กับ บทกรรมฐานเรียกว่าบทกรรม <coughs> กรรมฐานนะ <coughs> คือเป็นที่ตั้งของจิต หรือครูบาอาจารย์เราสมัยนี้ก็จะใช้คำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเป็นที่อยู่ของจิต จิตอยู่ที่ไหนเราก็เข้าใจไหมว่าจิตอยู่ที่ไหน จิตอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์อยู่ที่ไหนจิตอยู่ที่นั่นแหละ สมมุติว่ามาบวชคิดถึงเมียคิดถึงลูก จิตก็ไปตรงนั้นน่ะไปตรงที่คิดถึงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้น <coughs> อารมณ์ที่คิดถึงลูก คิดถึงภรรยา นั้นน่ะจิตก็ไปตรงนั้น เพราะฉะนั้นจิตของเราไม่เคยอยู่สุขทั้งวัน กลางคืนก็ยังฝันอีกถ้าเรา ติดสิ่งใดไว้คิดสิ่งใดไว้เนี่ยตอนกลางคืนก็เอามาฝันต่ออีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงรู้ว่าจิตของเราอยู่ไม่เป็นสุขนะ ก็ให้เอาอารมณ์ห้าอย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นอารมณ์ของจิต เพื่อที่จะศึกษากายเนี่ยให้รู้แจ้งที่เราหลงว่ากายนี้เป็นเรา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเราไปหมด เนี่ยที่เราเวียนว่ายแต่เกิดก็เพราะหลงยึดมั่นขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเราทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นอะไรกับเราสักอย่าง ผมเขาก็ เป็นผมเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นผมด้วย เนี่ยเวลาเราตัดเขาก็ไม่รู้ว่าเขาถูกตัด เวลาเราเผาทิ้งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาถูกเผาทิ้งเห็นไหม ขนก็เหมือนกันขนที่อยู่ในตัวเราเนี่ยหล่นไปเขาก็ไม่รู้ว่าหล่นไป จะถอนเผาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาถูกถอนถูกเผาเห็นไหม เล็บก็เหมือนกันเราตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง เขาก็ไม่รู้ว่าเขาถูกตัดทิ้งแต่เราหลงว่าเล็บเป็นเราก็อุตส่าห์มาแต่งให้มันสวยมันงาม นะอย่างที่เราแต่งกันเนี่ย คือ ขันธ์ห้าเราเนี่ยก็คือ ตัวเรานี่ทั้งตัวเนี่ยที่เราเห็นเรียกว่านาเรียกว่ารูปคือประกอบด้วยดินน้ำลมไฟตั้งใจฟังนะไม่ต้องถามตอนนี้ จบเมื่อไหร่ค่อยถาม ดินน้ำลมไฟนี้ถือว่าเป็นรูปมองเห็นด้วยตาเนื้อสัมผัสด้วยมือสัมผัสได้ทุกอย่างเรียกว่ารูป ส่วนเวทนาเรียกว่านามเป็นมีแต่ชื่อเฉยๆคำว่านามแปลว่าชื่อ นามว่า เวทนาก็คือชื่อเวทนาสุขมันก็จับไม่ได้ทุกข์มันก็จับไม่ได้ไม่มีตัวไม่มีตนเรียกว่านาม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจับต้องไม่ได้เรียกว่านาม เมื่อมาอยู่กับธาตุ ดินน้ำลมไฟก็จึงเป็นเราขึ้นมา มีความรู้สึกหนาวร้อนอ่อนแข็งรักชังอะไรก็สมบูรณ์อยู่ในตัวเรา พอสมบูรณ์อยู่ตัวเราเราก็หลงว่าตัวเรานี้เป็นเราจริงๆเนี่ย แก่ไม่อยากให้แก่เจ็บไม่อยากให้เจ็บตายไม่อยากให้ตายเรียกว่าเราหลงว่าเป็นของเราจริงๆเราก็จะทนุถนอม ไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้ไม่ให้ป่วยไม่ให้แก่ก็ไม่อยากให้แก่แต่มันห้ามไม่ได้ แต่เราก็อยากไม่ให้แก่นั่นแหละท้ายที่สุดไม่อยากตาย มันก็ตาย อันนี้คือความจริงแต่เราไม่สามารถรู้ได้ เพราะ เราไม่มีปัญญา แม้แต่พระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยแต่วันที่พระองค์จะบอกจะออกบวชนะไปเห็นคนแก่ ชนะที่เขาเป็นอะไรคนแก่พระเจ้าค่ะ เห็นไหมไปเห็นคนเจ็บพระองค์ก็ไม่รู้ที่ว่า เขาเป็นอะไรเนี่ยชนะคนเจ็บพระเจ้าค่ะ ไปเห็นคนตายชนะที่เขาเป็นอะไรคนตายพระเจ้าค่ะ ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่รู้คนแก่คนเจ็บคนตายนะคือไม่รู้แจ้งนั่นน่ะเรารู้อย่างที่เรารู้เดี๋ยวนี้ แก่เราก็รู้แต่เราไม่อยากแก่เห็นไหมก็สอดแสดงว่าไม่รู้แจ้ง เจ็บเราไม่คนเจ็บ เราก็เจ็บแต่เราก็ไม่รู้แจ้ง พอให้นั่งสมาธินะดิ้นพลาดพลาดเห็นไหม เนี่ยไม่รู้แจ้งเวทนาเกิดขึ้นหน่อยโอ้โหจะเป็นจะตายเห็นไหมเพราะไม่รู้แจ้งว่ายึดว่าเวทนาเป็นเรา เนี่ยสังขารเนี่ยมันปรุงแต่งจิตนี่แหละ ให้ร้องไห้ก็ได้ ให้หัวเราะก็ได้เรียกว่าสังขาร เนี่ย ให้มีความสุขก็ได้ให้มีความทุกข์ก็ได้เรียกว่าสังขาร วิญญาณก็คือรับทราบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจะตัวมีตัววิญญาณเป็นตัวเชื่อม อย่างหลวงตา <coughs> เห็นลูกหลานทั้งหลายเนี่ย ตามีหน้าที่เห็นแต่วิญญาณเป็นตัวเชื่อม เนี่ยอย่างที่บางคนเขาเรียกว่าคนบอดตาใสคืออันนั้นจากไอ้ประสาทมันขาด ตาดีทุกอย่างแต่ไม่เห็นอันนั้นเขาเรียกว่าวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราก็มาหลง ที่ว่าขันธ์ห้าเนี่ยว่าเป็นเรา พระพุทธเจ้า ท่านพระองค์ก็แต่ก่อนก็หลงนะ แต่ว่าเมื่อพระองค์มาตรัสรู้แล้วนะก็ตรัสรู้ใน ตัวของพระองค์นั่นแหละว่า แค่ตัวเรานี้เราหลงมานับภพนับชาติไม่ได้เพราะยึดมั่นขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเรา พอมาตรัสรู้ พระองค์ว่าทั้งตัวเราไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างเดียว นะผมอย่างที่ว่าไล่มา ให้เราหลงโดยมาตรฐานจริงๆก็หลงอยู่5อย่างเท่านั้นเองผมขนเล็บฟันหนัง ไม่ว่าไทยไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าเชื้อชาติไหนเกิดขึ้นมาในโลกก็จะหลง5อย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นพระองค์ก็พระที่มาบวชนะเป็นนาคเป็นจะบวชเป็นพระเนี่ยก็จะต้องให้ กรรมฐาน5เนี่ยเป็นเครื่องฝึก เพื่อให้เรารู้แจ้งนะก็เราลงขันธ์ห้าก็คือเอาแค่ผมขนเล็บฟันหนังที่เป็นรูปเนี่ย มาบริกรรม เราจะเอาเกศาก็ได้เกศาผมเกศาผมเกศาผมไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตตั้งมั่นเรียกว่าเป็นสมาธิ ต่อไปคนบางคนก็ชอบขนนะก็เอาขนมาบริกรรมโลมาขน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  ก็จนกระทั่งเล็บหนังเนี่ย ท้ายที่สุดนะพระองค์มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ที่เราหลงกันทุกวันนี้ก็หลงเพราะมีหนัง เราลองถลกหนังออกสิทุกคน รับรองไม่มีใครอยากดูไม่มีใครอยากเห็น แดงเจ้ยเว้ย เนี่ย เพราะฉะนั้น มันจะหลงไปถึงไหนลองลอกหนังดูพระองค์ก็บอกสอนขนาดนั้น เอามีดมาลอกอันนี้ก็หมายความว่าดูด้วยปัญญาดูด้วยจิตที่มันตั้งมั่นเนี่ย สมมุตินะเอามีด คมๆเนี่ยมาแหกตัวเราเองจึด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 ไปจนหัวเน่าเลือดก็พุ่งออกมาแดงฉาน เห็นไหม อันนี้ สร้างปัญญาให้เกิดคือมองจิตเราตั้งมั่นเนี่ยเราก็จะเห็นความจริง ดูนะเราไม่ใช่แหกจริงนะแต่ว่าสมมุติว่าเราแหกผลที่สุดก็เป็นอย่างที่เราแหกนั่นนะ มันจะแหวกออกมามีน้ำเลือดน้ำเหลืองตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าเหม็นคาวคะคลุ้งไปหมด อันนี้เราก็จะเห็นว่าโอ้โห ทั้งๆที่มันไม่เป็นนะแต่ว่าจิตเนี่ยที่มันมีปัญญาเนี่ยมันส่องเห็นความจริง ก็น่าเบื่อหน่ายแล้วเห็นไหมพอเบื่อหน่ายก็คลายความกำหนัด ความยินดีไม่ยึดมั่นขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเรา การที่ไม่ยึดมั่นขันธ์ห้าว่าเป็นเราเนี่ยมันก็เป็นชั้นๆ พระโสดาบันไม่ยึดมั่นขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเราท่านเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยง พระสกิทาคาเห็นละเอียดเข้าไปอีกเห็นขันธ์ห้านี้มีแต่ทุกข์ ก็บรรเทาราคะโทสะได้เพราะมันเป็นก้อนทุกข์ ก็ยังไม่ละเอียดพอเนี่ยพระอนาคาก็เห็นละเอียดเข้าไปอีกขันธ์ห้านี้มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นตื่นนอนมาจนกระทั่งหลับก็มีแต่ทุกข์แต่ทุกข์แต่ทุกข์ท่านก็เลยเบื่อหน่ายไม่ยึดมั่นขันธ์ห้านี้ว่าเป็นเรา พระอนาคาจึงดับราคะโทสะได้เด็ดขาดแต่เหลือหลงโมหะ โมหะในส่วนละเอียดนั้นยังละไม่ได้ ก็เลยไปเสวยสุขอยู่ชั้นสุทธาวาสนะ เพราะนั้นพระอรหันต์ก็คือท่านละเด็ดขาดหมดรู้แจ้งแทงตลอดโลกทั้งโลกนี้ไม่มีอะไรที่เราจะมาหลงอีกต่อไป จะสวยจะงามจะขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรก็ไม่หลงทั้งนั้น ทรัพย์สมบัติมหาศาลก็ไม่หลงทั้งนั้นเพราะอะไร เพราะมันไม่มีอะไรได้จริง เห็นไหม โลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เป็นของจริงเลยสักอย่างเดียวมีแต่ของสมมุติคำว่าสมมุติก็คือของไม่จริงนั่นเองเห็นไหม แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันก็เอาเศษกระดาษทั้งครั้งแรกก็สีขาวเท่านั้น แล้วก็มาตัดแล้วก็ย้อมสีใส่ลวดลายเข้าไปใส่ตัวเลขเข้าไป ก็สมมุติว่าเป็นแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พัน เราก็หลงตามสมมุตินะเราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็หลงตามสมมุติ สมมุติว่าสมบัติเราเขาไม่รู้เรื่องบ้านก็ไม่รู้เรื่องนะรถก็ไม่รู้เรื่อง แม้แต่สามีเราก็ไม่รู้เรื่องภรรยาเราก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง จึงเรียกว่าโลกทั้งโลกเป็นธาตุไม่รู้ ธาตุรู้คือจิต ก็ไปหลงสิ่งที่ไม่รู้เรื่องนี้แหละ ตัวเรานี่ประกอบด้วยสองส่วนนะ ถ้าจะให้เข้าใจส่วนที่เป็นรูป เนี่ยหรือว่าเป็นนามเนี่ยก็คือตัวเราเนี่ย เขาเรียกว่าไอ้ใบ้มันไม่รู้เรื่องผมมันก็ไม่รู้เรื่อง ขนก็ไม่รู้อะไรใดทั้งสิ้นเล็บฟันหนังก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นใบ้ จะให้มาวัดมันก็มาจะให้นั่งสมาธิมันก็ทำตามหมดเนี่ยไอ้ใบ้ มันซื่อบื้อ แต่ว่าไอ้บ้าต่างหากที่ไปหลง ว่าแต่งเล็บให้มันสวย เห็นไหมแต่งผมให้งามแต่งหน้าให้สวยทาโน่นทานี่ เราบ้าของเราไปเองเห็นไหมเขาเรียกว่าไอ้บ้า ที่เราทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเราหลง ในขันธ์ห้าเนี่ยเรียกว่าไอ้บ้า ไปหลงไอ้ใบ้ นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้โลกทั้งโลกไม่มีอะไรเลยเมื่อเราหายบ้า เราก็จะเห็นแจ้งโลกทั้งโลกนี้ไม่มีใครมีอะไร ไม่มีใครได้อะไรอย่างแท้จริง แม้แต่ขี้เล็บหนึ่งก็ยังไม่ได้เห็นไหม เราตายเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ไม่มีใครไปทำเนื้อแดดเดียวหรอกใช่ไหม เนี่ยแล้วจะได้อะไรอ่ะ แบมือไป เนี่ยจะมีร้อยล้านพันล้านแสนล้านก็ไม่ได้ ถ้าเรารู้อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้แจ้งตัวเราก็ไม่ได้ สมบัติเขาเรียกว่าสมบัติโลกก็ไม่ได้แต่เราเกิดมาเมื่อไหร่ก็มาเฝ้าสมบัติโลกนี้ เรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์เห็นไหม มันน่าเจ็บใจไหม ดูแลขันธ์ห้านี่ก็ไม่ใช่ว่ามันง่ายนะมีแต่ทุกข์นะตื่นเช้าขึ้นมาเป็นไงปวดถ่ายถ่ายหนักถ่ายเบาต้องแปรงฟันต้องล้างหน้าเดี๋ยวก็หิวข้าวเนี่ย พอให้กินข้าวเช้าอ้าวกลางวันมันหิวอีกแล้ว กินกลางวันตอนเย็นหิวอีกแล้ว ต้องคอยดูแลทั้งอาบน้ำทั้งทำความสะอาดอยู่ไม่ว่างเว้นนี้เรียกว่า เราหลงขันธ์ห้า เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมตามที่พระพุทธเจ้าให้เราศึกษาก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย พระองค์บอกว่าเป็นของสกปรกแต่เราว่าเป็นของสะอาดเห็นไหม ผมก็สะอาดขนก็สะอาดพระองค์สกปรกทั้งนั้นแต่เราไม่เชื่อธรรมะของพระองค์ต่อเมื่อเราเชื่อแล้วลงมือปฏิบัติเราก็จะเห็นแจ้ง ว่าผมนี่มันสกปรกจริงๆ ไม่เชื่อลองตัดผมสักเซนหนึ่งเนี่ยมาใส่โจ๊กให้หลวงตา หรือว่าใส่ให้พวกเรากินนั่นแหละ <laughs> ทุกคนอาหารดีๆเมินเสียเถอะเห็นไหม เนี่ยถูกกิเลสมันหลอกว่าอยู่บนหัวนี่สวยพอตัดนิดเดียวเท่านั้นมา ใส่ เป็นอันว่ากินไม่ได้ไม่เชื่อนี่ ลูกเอกลับไปบ้านเนี่ยนะตัดเล็บนะ เอาไปทำน้ำซุป บอกพี่นครเนี่ย ซุปอย่างดีน้ำกระดูกเล็บของ น้องเอง เขาจะกินลงไหม เห็นนะ ถ้าเขาไม่กินบอกไหนว่ารักเอ๋ ทำอาหารอย่างดีด้วยน้ำซุปเล็บเห็นนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือย้อนรอยกิเลสมันว่าสวยมันสวยจริงไหมเนี่ย หลวงตา ปฏิบัติมาทุกอย่างนะถึงได้เข้าใจทุกแง่ทุกมุม อาหารที่เรากินเนี่ยนะเราก็กินอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเห็นไหม ของมันที่อร่อยที่สุดเนี่ยนะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็คายออกมาใส่ฝ่ามือ แล้วก็กลับเข้าไปกินใหม่ เดี๋ยวลองทดลองดูนะ ไม่ใช่น้ำลายของคนอื่นนะของเราดีๆนี้แหละ อาหารตรงทุกอย่างที่เราจะเลือกกินนะ เคี้ยวให้ละเอียดนะแล้วก็คายออกมาดูใส่ ก็พิจารณาดู ว่ามันน่ากินไหมเนี่ย ของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าน้ำลายก็สกปรกอะไรก็สกปรกหมดแต่ เราก็ยังหลงน้ำลายซึ่งกันและกัน หญิงก็หลงน้ำลายชายชายก็หลงน้ำลายหญิงเนี่ยจูบกันฟอดฟอดแฟดแฟดเนี่ยจูบน้ำลายกันทั้งนั้น เห็นไหม แต่ถ้าเอามาอย่างนี้กลับมองไม่เห็นเลยว่าเอ้ยกลับมองเห็นว่าสกปรกเห็นไหม แต่ถ้าต่างคนต่างอยู่ในปากของกันและกันไม่เห็น เห็นไหมจุ๊บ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 กันทั้งวันทั้งคืนได้เห็นไหม นี่คือกิเลสหลอกทั้งสิ้น แต่เมื่อรู้แจ้งตามความเป็นจริงตามที่พระองค์สอนว่าตัวเราทั้งแท่งเป็นก้อนอนิจจังทุกขังอนัตตา หาอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสารเป็นประโยชน์ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เห็นไหม ถ้าเรารู้แจ้งอย่างนี้เรียกว่า เราก็ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะรู้แจ้งแทงตลอดพระพุทธเจ้าวางหลักของการรู้แจ้งไว้ในตัวเราเนี่ย เห็นตัวเราเนี่ยนะ รูปคือดินน้ำลมไฟนามก็ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นรูปไม่เที่ยงนี้เรียกว่าได้เป็นพระโสดาบัน เห็นรูปไม่เที่ยงชัดเจนนะ เนี่ยเราแก่ขนาดนี้เรายังไม่เห็นว่ามันแก่เมื่อไหร่เห็นไหม ถ้าเราไม่ภาวนาถ้าเราไม่พิจารณาเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันจู่ๆมันแก่ได้ยังไง83 ปีอย่างหลวงตาเนี่ยเห็นไหมมันแก่ทุกวันแก่ตลอดเวลาแต่นิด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 นะแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ด้วยตาเนื้อ ตื่นนอนมาก็ยังไม่รู้ว่าแก่นั่งมันก็แก่อยู่ตลอดเวลานอนก็แก่ตลอดเวลา แต่เรามองไม่เห็นเพราะนั้นจะมองเห็นก็ด้วยการภาวนา เนี่ยอย่างที่มาบวชอย่างที่พวกเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตเราเนี่ย มันตอนนี้มันถูกอวิชชาครอบงำ จิตของเราเนี่ยแปลว่าผู้รู้นะจิตของเราเนี่ยผู้รู้ แต่มันรู้หลง รู้กระทั่งรู้ว่าสมบัตินี้เราไม่ได้จริงใครก็รู้แต่ว่ายังรู้หลงเห็นไหมเราก็ยังขนเอาขนเอาทุ่มเททั้งชีวิตกับสมบัติที่ว่าเราไม่ได้นี่แหละนี้เรียกว่ารู้หลง ทีนี้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็เพื่อสอนจิตที่รู้หลงเนี่ยให้รู้ตามธรรมะของพระองค์ ธรรมะก็คือของจริง พระองค์บอกมันไม่เที่ยงนะ เราไม่รู้แต่ต่อเมื่อเราภาวนาพิจารณาบ่อยเข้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 าจนกระทั่งเกิดปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริงตามที่มันเป็น เขาเรียกว่าญาณทัศนะแปลว่าทั้งรู้ทั้งเห็น เดี๋ยวนี้เรารู้เฉยๆแต่ไม่เห็นความจริงเห็นไหม รู้ว่าไม่ได้สมบัติโลกเนี่ยต่างคนก็รู้ทั้งนั้นที่นั่งอยู่เนี่ยสามีก็ไม่ได้จริงลูกก็ไม่ได้จริงสมบัติก็ไม่ได้จริงรู้แต่ว่ายังหลงอยู่ ต่อเมื่อเห็นความจริง นะก็เรียกว่าเห็นด้วยปัญญาเรียกว่าญาณขั้นแรกรู้ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่ามันไม่รู้แจ้ง ต้องทั้งรู้ทั้งเห็น ถึงจะพึ่งได้ รู้ว่ากายนี้ ไม่เที่ยงจริงๆ เกิดเมื่อไรแก่เจ็บตายเมื่อนั้นเนี่ย นี้ก็เรียกว่าได้เป็นพระโสดาบัน รู้ว่าสมบัตินี้เราไม่ได้จริงนี้ก็ได้เป็นพระโสดาบันเห็นไหม เราเอาคิดแค่นี้ว่าเราได้จริงไหม เราเกิดมากางเกงในตัวเดียวก็ไม่ได้ใส่ เห็นไหมเดี๋ยวนี้เราก็มีแต่เอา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 จนกระทั่งนับไม่ได้ ลูกจิ๋มลองนับดูมีสมบัติอะไรบ้างที่หามาเดี๋ยวนี้ นับไม่ได้แม้แต่เงินก็นับไม่ได้นะ เงินเราก็ไม่เห็นด้วยซ้ำฝากธนาคารฝากธนาคาร มีแต่ชมแต่ตัวเลขอย่างเดียวเห็นไหม เราก็หลงว่าเงินเราเงินเราเห็นไหม เพราะฉะนั้น เมื่อมารู้แจ้งเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยหรือเนี่ยมันก็จะถามอย่างเงี้ยไม่ก็ต้องทำมาไม่ต้องทำมาหากินสิ เอาแต่เอาด้วยปัญญา ไม่เอาด้วยความหลงเห็นไหมมันจะต่างกันนะ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ของเราแต่ทิ้งหมดใครอยากได้อยากได้เอาไปหมดไม่ใช่ พระองค์ก็ใช้สมบัติ ที่พระองค์เห็นว่าไม่ใช่ของเรานะสร้างบารมีให้เกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง มาปฏิบัติธรรมเพื่อรู้แจ้งเอาง่ายๆก่อนตอนนี้เราไม่ต้องเอาถึงพระอรหันต์หรอก พระโสดาบันนี่เป็นภูมิธรรมของชาวบ้าน มองเห็นอะไรก็ได้มองเห็นตัวเรา ว่ามันไม่เที่ยง แก่ไปทุกวันทุกวันเนี่ยมองทุกวันทุกวันก็จะเห็นว่ามันไม่เที่ยงจริง นี่ แค่นี้ก็ได้เป็นพระโสดาบันมองเห็นสมบัติโลกเป็นของเล่น แต่เรามองเห็นเป็นของจริงเห็นไหม เป็นของเล่นจริงๆก็เอาเศษกระดาษมาสมมุติอ่ะมัน ของจริงหรือของแท้เห็นไหม เพราะฉะนั้นทองคำเราก็เอาแร่ชนิดหนึ่งที่หายากมาสมมุติว่าเป็นทองคำเพชรก็เอาสมมุติหินชนิดหนึ่งที่หายากมาเจียระไนเข้าก็ว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสาม แล้วก็ตั้งค่าตั้งราคาเพชรน้ำหนึ่งมีค่าอย่างนั้นอย่างนั้น เขารู้ไหมว่าเขาเป็นเพชรเห็นไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นธาตุไม่รู้เรียกว่าธาตุไอ้ใบ้ทั้งนั้น ธาตุรู้ก็เรียกว่ารู้หลงก็เรียกว่าบ้านะไอ้บ้าไปหลงธาตุที่ไม่รู้ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะฝึกใจของเรานี่ให้ฉลาดจากไอ้ใบ้จากไอ้บ้ามาเป็นอริยะคือรู้แจ้งตรงต่อความเป็นจริง นะพอเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจวันพรุ่งนี้มาใหม่ปรืนนี้มาใหม่จนกว่าจะจากกันวันที่ 27เพราะฉะนั้นก็ขอ ให้ลูกหลานนะทุกๆคนที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้านจง พิจารณา สิ่งที่เราหลงคือตัวเรานั่นเอง ว่าเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นของไม่เที่ยงแท้ถาวร อยู่บ่อยๆเราก็จะได้ที่พึ่งอย่างแท้จริง สมกับที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาทั้งทีเอาดีให้ได้โดยทั่วถึงกันเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอเป็นผู้ไม่มีเวรภัย ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขออุทิศบุญกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย น้อยใหญ่ ไม่มีขอบเขต ไม่มีประมาณ ตลอดกาลทุกเมื่อ เพื่อดับไม่มีเชื้อ คือพระนิพพานเทอญ